ทิ้งท้ายกันเช่นเคย คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามมาตรการต่างๆของรัฐบาลเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีหลายหน่วยงาน บอกไว้นะคะว่าจะช่วยเหลือทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะขายไม่ว่าจะเป็นพืช ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรแล้วให้มีรายได้อย่างยั่งยืนช่องทางในการจัดจำหน่ายในการหาตลาดถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มีการพูดถึงตลาดออนไลน์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าตลาดออนไลน์ที่ว่านี้ทุกวันนี้นะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะเขาเป็นตลาดเกษตรกรออนไลน์ที่เป็นศูนย์รวมสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในขณะเดียวกัน ก็ทำให้การติดต่อซื้อขายทำได้ง่ายขึ้นผู้บริโภคสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าตรงกับความต้องการ แถมสินค้าส่งไปถึงบ้านด้วยความสุขใจ โครงการดีๆที่ว่านี้มาจากไหนไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ขึ้นชื่อว่าสมุนไพร ถ้าสายพันธุ์ดี สรรพคุณดี จะมีโอกาสเติบโตและสร้างรายได้ให้เกษตรกรอีกมากมาย พืชพันธุ์ดีที่มีคุณภาพและตรงตามสายพันธุ์เป็นต้นทางของความสำเร็จนั้น และนี่คือจุดเริ่มต้นและหัวใจในการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้แก่เกษตรกรโดยตรง และยังมีการปรับใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถเพิ่มช่องทางการติดต่อซื้อขายและพัฒนาศักยภาพความรู้ได้อีกด้วย
สมุนไพรแปลงใหญ่ของเราก็เทคโนโลยีทางการขายทางออนไลน์ก็ตอนนี้ก็เริ่มคนรู้จักเยอะนะครับ จะเป็นแปรรูปฟ้าทะลายโจรอัดเม็ดนะครับ หรือจะเป็นยาหอมยามองนะครับ ขายทางออนไลน์ ตอนนี้ทางสมุนไพรแปลงใหญ่ของเราก็มีพี่ประธานโสภีแย้มนะครับ ก็เป็นหัวเรือใหญ่นะครับ บริหารจัดการตรงนี้ให้กับลูกกลุ่มครับ ถ้าลูกกลุ่มมีสินค้าสินค้าที่แปรรูปเรียบร้อยนะครับ เราก็มาฝากให้พี่ประธานโสภีหรือว่า ลูกกลุ่มจะขายทางออนไลน์เองก็ได้เหมือนกันนะครับ
กรมส่งเสริมการเกษตรจึงหาช่องทางจำหน่ายพืชสมุนไพรสดและเครื่องเทศปลอดภัย และจัดทำตลาดออนไลน์ภายใต้ชื่อ ตลาดเกษตรออนไลน์ เพื่อเป็นศูนย์กลางรวบรวมข้อมูลสินค้าเกษตรที่มีช่องทางการติดต่อซื้อขายแบบออนไลน์ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกซื้อหาสินค้าที่ต้องการจากเกษตรกร ส่งตรงถึงบ้าน ประหยัดเวลาไม่ต้องขับรถออกไปซื้อถึงแหล่งผลิต
ก็หน่วยงานต่างๆก็มีการ ช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับในการที่จะ ขายวัตถุดิบต่างๆหรือขายผลผลิตทางการเกษตรผ่านตลาดออนไลน์ที่ว่านะครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยหลายๆกรมครับเราก็ได้มีการ จัดตั้งเว็บไซต์ก็ดีนะครับ ในเรื่องของ Facebook ก็ดีหรือโซเชียลมีเดียต่างๆเพื่อที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับขายผลผลิตของพี่น้องเกษตรกร
ดังนั้นเทคโนโลยีจึงจำเป็นต่อเกษตรกรเพื่อเพิ่มช่องทางตลาดให้ตัวเองและจะได้ตรงตามความต้องการของตลาดเพื่อให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมีมาตรฐานและปลอดภัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและส่งต่อวัตถุดิบสมุนไพรที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมสมุนไพรต่อไปและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
น่าสนใจจริงๆนะคะสำหรับตลาดเกษตรกรออนไลน์ ดอทคอม ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่องทางที่เราสามารถสั่งซื้อสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพที่ผลิตจากใจของเกษตรกรตัวจริง แถมยังส่งให้เราถึงที่บ้าน ประหยัดเวลาไม่จำเป็นต้องขับรถออกจากบ้านไปหาซื้อสิ่งที่เราต้องการ นี่แหละเหมาะสมมากๆเลยกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมและทำงานอยู่ที่บ้าน รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ